โรงเรียนบ้านกุดแท่น ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 7 ตำบลกุดสะเทียน อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีบุคลากรจำนวน 14 คน นักเรียนจำนวน 155 คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวอ้อนจันทร์คำเพราะ โรงเรียนบ้านกุดแท่น เข้าร่วมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ เมื่อปีพุทธศักราช 2549 ปัจจุบันโรงเรียนบ้านกุดแท่น ได้ดำเนินการตามอัตลักษณ์ 29 ประการของโรงเรียนวิถีพุทธมาอย่างต่อเนื่อง และบังเกิดผลดีดังนี้ มีป้ายโรงเรียนวิถีพุทธหน้าโรงเรียน มีพระพุทธรูปบริเวณหน้าโรงเรียน มีพระพุทธรูปประจำห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนกราบไหว้ทุกวัน มีพุทธศาสนสุภาษิตติดตามที่ต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษา มีห้องพระพุทธศาสนาสำหรับปฏิบัติกิจกรรม กิจกรรมเด่นของโรงเรียนบ้านกุดแท่น ที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน คือกิจกรรมบริหารจิตเจริญปัญญานำพาความสำเร็จ ดำเนินงานตามกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ อาราธนาศีล ยืนสงบนิ่งหน้าเสาธงตอนเช้า เป็นกิจกรรมที่ปฏิบัติหน้าเสาธงในตอนเช้าทุกวัน เพื่อให้นักเรียนสวดมนต์ไหว้พระ กล่าวคำอาราธนาศีลได้อย่างถูกต้อง 2. กิจกรรมนั่งสมาธิบริหารจิตเจริญปัญญา เป็นการฝึกนักเรียนเป็นผู้มีสมาธิในการเรียน สามารถรับรู้ จดจำ คิดวิเคราะห์ไตร่ตรองเนื้อหาบทเรียนได้อย่างถูกต้อง 3. กิจกรรมพัฒนาคุณธรรม จัดกิจกรรมพระสงฆ์สอนธรรมศึกษาทุกวัน ฝึกการกราบ การนั่งสมาธิ และสอนปริศนาธรรมให้นักเรียน สัปดาห์ละ1ครั้ง 4. กิจกรรมพิจารณาอาหารก่อนรับประทาน นักเรียนกล่าวพิจารณาอาหารเที่ยงก่อนรับประทานอาหาร นักเรียนไม่คุยกันในขณะรับประทาน ฝึกให้มีสมาธิ จิตใจจดจ่อ มีระเบียบวินัย 5. กิจกรรมบริหารจิตเจริญปัญญาในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นำนักเรียนไปทำบุญตักบาตรที่วัดในวันสำคัญต่างๆ รับฟังเทศน์ ฟังธรรม แผ่เมตตา นั่งสมาธิที่วัดเป็นประจำ ผลการดำเนินงาน นักเรียนร้อยละ 95 มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ สามารถสวดมนต์ กล่าวคำอาราธนาศีล กราบ ไหว้ นั่งสมาธิได้ถูกต้อง และปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ นักเรียนได้รับหลักธรรมที่สำคัญ คือศีล สมาธิ ปัญญา โรงเรียนจัดบรรยากาศทั้งในและนอกห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของครูและนักเรียน วัดเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับการปฏิบัติหลักธรรม โรงเรียนและชุมชนมีสัมพันธ์ที่ดี รวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง กิจกรรมจิตอาสา นำพาบ้าน วัด และโรงเรียนสะอาด ดำเนินงานตามกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมห้องเรียนสะอาด บรรยากาศน่าเรียน ทุกๆวัน นักเรียนจะช่วยกันเก็บกวาดห้องเรียน จัดโต๊ะเก้าอี้ให้สวยงาม สร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ ทำให้นักเรียนมีความสุขในการเรียน 2. กิจกรรมจิตอาสา พัฒนาบ้านวัดโรงเรียนสะอาด จิตอาสาด้านความสะอาดในโรงเรียน จิตอาสาด้านความสะอาดในชุมชน จิตอาสาด้านความสะอาดในวัด เป็นกิจกรรมที่ทำให้นักเรียนรู้สึกรักและหวงแหนโรงเรียน บ้าน และชุมชนของตนเอง 3. กิจกรรมพี่ช่วยน้อง น้องช่วยพี่ และทุกคนช่วยกัน เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความสามัคคี กลมเกลียวกัน รู้จักการให้ทุกๆด้าน 4. กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดและคอร์รัปชัน เป็นกิจกรรมที่สร้างความร่วมมือระหว่างโรงเรียนและชุมชน ในการต่อต้านยาเสพติด โดยมีกิจกรรมเดินรณรงค์และให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติด 5. กิจกรรมกำจัดขยะ ปลูกป่า รักสิ่งแวดล้อม เป็นกิจกรรมที่สร้างความร่วมมือระหว่างโรงเรียน ชุมชน ในการรักษาสิ่งแวดล้อม ผลการดำเนินงาน นักเรียนร้อยละ 95 นักเรียนมีวินัย มีความสามัคคี เสียสละเวลาส่วนตัว เพื่อประโยชน์ส่วนรวม ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี รู้จักการทำงานเป็นทีม และปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ นำหลักธรรมไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ห้องเรียนมีความสะอาด บรรยากาศน่าเรียน โรงเรียนมีสภาพแวดล้อม ภูมิทัศน์สงบร่มรื่น บริเวณโรงเรียนมีความสะอาด วัดเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ เป็นศูนย์กลางรวมน้ำใจในการทำกิจกรรมทางศาสนา เกิดเครือข่ายชุมชนจิตอาสากับโรงเรียน สนับสนุนโครงงานคุณธรรมของโรงเรียนมากขึ้น และสนับสนุนในด้านงบประมาณ สถานที่ อุปกรณ์